ทีนี้คุณธรรมโสดาบันเนี่ยจะ ที่ง่ายๆเนี่ย จะมีสี่ข้อ นะ ที่มีความเหมือนกันสามข้อ และข้อที่สี่เนี่ยเปลี่ยนไปสามแบบ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ต้องไม่หวั่นไหวเลยมีหนึ่งเดียวเท่านั้น อย่างที่สี่ คือมีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า พุทธเจ้าชี้มาที่ศีลห้า นะ เรามีสี่ข้อนี้ พุทธเจ้าให้พยากรณ์เราว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว อีกอันหนึ่งที่คล้ายกันคือ มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วข้อที่สี่คือเห็นอริยสัจสี่ เห็นอริยสัจสี่ข้อที่สำคัญคือเกิดกระดับ นะ นั่งรู้ลมหายใจเนี่ยพอเพลินเห็นเกิดละความเพลินเห็นดับ ก็เห็นอยู่